เผือกร้อนตอนบ่าย
น้องกราฟ
หยุดเลยหยุดหยุด
น้องกราฟ
หยุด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 
น้องกราฟ
หยุดพอแล้วยัง
พอละ
ครับ
สวัสดีครับ
ทำไมอยู่คะสวัสดีค่ะ
กำลังถ่ายรูปเล่นกันอยู่ครับผม
เหรอพี่ขอสัมภาษณ์นิดได้ไหม
ได้ครับ
โอ้โหมันนี่ exclusive จริงๆนะคะเนี่ยค่ะ
ครับผม
มาเลยค่ะน้องกราฟค่ะ กราฟพี่ฝากแฟนคลับของคุณรุ่นรุ่น
โอ้สวัสดีคร
สวัสดีค่
พี่ปุ้ยม
ับ
ะ สวัสดี
า
เชิญน้องกราฟยืนข้างๆพี่
ค่ะ
ได้ครับ
โอ
เลยค่ะแต่ถ้ากราฟ้ยืนข้างๆไม่ไม่ไม่ค่อยถนัดมายืนในใจพี่ก็ได้นะคะ
เอ
พอเหรอครับ
ตลอดเวลา
อ
อุ้ยหนูมีความสุขอะละลายอะ
โอ้ขอบคุณครับ
กราฟตอนนี้เป็นไงบ้างวันนี้มาทำงาน
ใช่ครับผม
เหรอแล้วพวกพี่มากวนหรือเปล่าลูก
เอาไม่ได้กวนครับ
น้องกราฟค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าหลายคนเนี่ยเขาเว้นระยะห่างกันไปหมดเลย
ครับ
ช่วงกักตัวช่วงโควิดแบบนี้น้องกราฟทำอะไรอยู่บ้างครับ
ถ้าอยู่ที่ห้องส่วนใหญ่เราจะเลี้ยงแมวครับ
อ
อุ้ยเลี้ยงแมว
โอ้
ืม
ย
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้
ทำท่าแบบแมวไงที่เขาเต้นกัน TikTok อะ
บูมกูสงสารกัฟจังเลยพี่ปุ้ยสงสาร
ใช่
เอากราฟนอกจากเลี้ยงแมวแล้วคืออยู่บ้านส่วนใหญ่ก็จะเล่นกับมันการ
กัฟไหม
ใช่
relax ผ่อนคลายเนี่ยวันนี้เนี่ยน้องกราฟมาทำอะไรทำไมฉากเฉิกสีสันแบบว่าอลังการขนาดนี้ครับ
ใช่ ผม ครับวันนี้ผมก็มาไลฟ์นะครับของ เจ ดี Central ครับผม
อื
อ๋ออ๋อ นี่เรานี่เรากวนน้องหรือเปล่าอ่ะอุ้ยน้องทำท่าอะไรอ่ะ
ม
ถ้าแมว
นี่ไง นี่เป็นท่าของเขาน่ารักของเขา
นี่เวลามา
เวลาไปอยู่กับแฟนคลับถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บนี่นะแฟนคลับจะอ้าว
นี่
พี่ปิ๊ปุ้ยมีอะไรถามน้องไหมตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นมากต้องบอกว่ามือเย็นเลยเพราะว่าไม่เคยอยู่ใกล้ศิลปินที่ตัวเองชอบมาก่อนน
โอ้ นี
น้องกราฟน้อง่น้องกราฟชอบแมวอย่างนี้ชอบแบบแม่บ้างไหมลูก
ะ เอาแม่ไปเลี้ยงสักคน
อ่ะมาเล่นเกมกันดีกว่า
ค่ะ
ครับ
กติกานะคะก็คือนับหนึ่งถึงสิบพอนับหนึ่งถึงสิบเนี่ยไหนลองกัฟกัฟลองนับสิ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้าอ่า
ห้า
นี่ซ้ำกันคือแพ้
ใช่
อ๋
นี่คือการเล่นเกม
อ๋อ
อ
ของเรา
โอเคครับ
อ๋อ
นับให้ถึงสิบใครแพ้ก็คือคัดออก
ถ้าออกแล้วใครจะกูกูจะต้องกับใครล่ะให้กูจ้องกับพี่ปุ้ย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่ากราฟเนี่ยถูกขังอยู่ในหัวใจพวกเราแล้ว
มันยิงไม่หยุดเลย
ครับครับ
กราฟกราฟ
พี่ถามครับ
ถ้านับหนึ่งถึงสิบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเล่นก่อน
ฉันขอถามก่อนครับเธอชอบผู้หญิงมีอายุบ้างไหม
แต่จริงๆผมชอบผู้หญิงโตกว่า
เออ
อ้ายเอ้ยไม่ยอม
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเราจะนับหนึ่งถึงสิบกัน
ค่ะ
พอนับครบแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
อ๋อครบแล้วครับแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
อุ้ย
นับเลขครบ
อ๋อคนละครบ
คนละอัน ครบคือคอรอบอไม่ใช่ครบคอบอครบ
โอ้ยมันยิงไม่หยุดเลยพี่
ไม่หยุดไม่หยุด
พี่ปุ้ย
อ๋อ
จัดการน้องสาวตัวเองสิ
เออมันไม่ไหวเลยอ่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวสอง
หนึ่ง
สาม
สี่
อ้าว
เอาออกพี่ปุ้ยออกไปเลย
นี่ออกออกไปเลยออกไปเลยคนแรกเลย
อะไรวะ
ออกไปเลย
ออกไปเลยออกไปเลย
ไม่อยากจะรีบออก
เลยไป
ออกไปเลย
ผมขอโทษนะ
เอานี่ เอาแบบเมื่อกี้เป็นตัวอย่างได้ไหม
อ่า
อ๋อ เอาแบบเมื่อ
test test
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
อ้าว
ได้
ออกออกออก
ออกไปเลยออกไปเลย
ครับใครอะ
ออกไปเลย
เอาใหม่เอาใหม่
ออกไปเลย
ตัวใหญ่
ออกไปเลย
ผมขอโทษครับพี่ก้อง
อะไรวะ
เออแล้วชนกับใครไม่ชนชนกับน้องกราฟด้วย
คนกับกราฟ เอาใหม่อ่ะ
เออ หนึ่ง
แล้วยัง
อ้าวออกแล้วคู่
ไม่ใช่
ออกไปแล้ว หนึ่งคู่กันออกไปแล้วคู่
โอเคเดี๋ยวให้น้องกลับเป็นคนเริ่มแล้วกันเนาะ
อ่า
โอเค หนึ่ง
สอง
เราออกไปแล้ว
อะไร
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หกเจ็ด
แปด
เก้า
อ้าวออกแล้วคู่ แล้วกราฟก็ไม่ได้จ้องหน้าใครเลยสิอ่ะ
ไม่เอาอ่ะหนูหนูหนูจะชนะเอาใหม่
เอายกให้ยกให้จ้อง
อ่ะโอเคเอา ใครกระพริบตาก่อนแพ้เหรอ
อ่า
เออ
อาจจะเบื่อมองตามองใจพี่ก็ได้นะ
โอ้โห
โอ้โหบูม
คุณมันยิงทุกเม็ดเลยพี่
มึงจะเอาทุกเม็ดเลยนะบูมนะ
เอาพร้อมยังพร้อมยังอ่ะนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม คิดอะไรไป
อ้าวกราฟกระพริบแล้ว
อ๋อค่ะตา
หนูชนะ
ผมสู้ไม่ได้จริงๆแข่งห้ามกระพริบตาเนี่ย
ชนะแล้ว อ๋อ
ใช่เพราะว่าพี่พี่กราฟเขาเป็นคนตาแห้ง
ตาแห้งเพราะว่าเขาทำงานอยู่ในแสงอยู่ในอะไรเราไม่มีงานไงเราก็ตาน้ำน้ำตาไหลทุกวัน
อ่ะ
เราไม่มีงานอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
วันนี้มีคำถามมาจากน้องๆแฟนคลับของน้องกัฟด้วยในฐานะที่เป็นแอดมิน <laughs> เป็นแอดมินเพจ
อ๋อพี่ปุ้ยพามาเหรอ
อืมมีคำถามอ่ะไปดูกันนะคะเพราะว่าเป็นคลิปคำถามจากน้องแฟนคลับของน้องกัฟค่ะ
อยากรู้ว่านางเอกช่องสามที่น้องกลัฟอยากเล่นละครด้วยมากที่สุดคือใครคะ
อืม ตอนนี้ใช่ไหมครับเอาเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันแล้วกันเอาเป็นพี่โบกันแล้วกันครับผมพี่โบเมลดา
อ่า อ๋อ
อ๋
แล้วกันครับ
อ๋อ
อ่า
อ
เออ
ทำไมพี่โบถึงอยากเล่นพี่โบ
ใกล้ยังไงอ่ะ
ผมมีโอกาสได้ดูมนต์รักหนองผักกะแยงด้วยแล้วพอ
ค่ะ
อ๋อ
เห็นว่าเออพี่โบเขาก็เป็นคนแบบตลกสนุกสนานอยู่แล้วทำงานด้วยน่าจะสนุก
พี่โบ พี่โบตลกมากเลยเนาะ
ตลกมากครับ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่ละมึงพูดถึงพี่โบเล่นนะ
ดูแล้วค่ะโอ้โหแบบดูแล้วแบบติดมาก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 อยาก
โอ้โห
อืม
พูดอีสานได้เลยอ่ะ
โอ
<laughs> อยากว่าวอีสาน
้
อยากว่าอีสาน
แล้วเล่นแบบเล่นแบบไม่ห่วงสวยนะ
ใช
ใช่
่ ครับ
คือเล่นเป็นตัวตนออกมาเลยอย่างเงี้ยโอ
น่ารัก
้
แต่ว่าน้องกัฟเคยร่วมงานกับคุณโบครั้งหนึ่ง
เนาะ
ใช่ครับผม
กับซี เอฟ สาม plus ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างการทำงานกับพี่โบเขา
พี่โบเป็นคนที่ตั้งใจครับเวลาทำงานอาจจะเห็นว่าพี่เขาเป็นคนแบบหัวเราะเฮฮาสนุกสนานดูแบบเล่นๆแต่ว่าพอแบบเริ่มทำงานจริงๆเนี่ยพี่โบเขาก็เหมือนกับเปลี่ยนเป็นคนหนึ่งเลยแล้วแบบตั้งใจ
อืม
เปลี่ยนบุคลิกงงเลยใช่ไหม
ทำงาน ใช่ประมาณนั้นแบบคอืยตั้งใจทำงานตลอดเวลา
อ ม
อื
เป็นแบบมีเรื่องเปิ่นเปิ่นโป๊ะๆอะไรของพี่โบบ้างไหม
ม
เปิ่นๆคนอื่นคน
ตกบันไดไหมตอนที่เดินขึ้นไปชีโบตกบันไดลงมาบ้างไหม
<laughs> ไม่มีครับไม่มีแต่เป็นคนตลกก็แบบตอนถ่าย
ชีโบตลก
อ่า
เอ่อคอนเสิร์ตใช่ไหมครับผมตอนไลฟ์ตอนนั้นตอนซ้อมก็มีแบบ ซีนที่แบบพี่โบเขาต้อง ปลดกระโปรงออก
อาอาเห็นเขาเปลี่ยน
อ๋อ
แล้วด้วยความแบบกระโปรงมันหนักแล้วแบบ
ชุด
อ๋อ
พี่โบเขาก็ยืนอยู่บนบันไดสูงๆแล้วแบบจะหล่นจะหล่นก็ตลกดี
อ๋อ
เออ
ครับผม
อ๋อเขาน่ารักพี่โบอ่ะอ่ะ
น่ารัก
เอาก็มีอีกนะมีอีกนะมีอีกคำถามหนึ่ง
มีอีกเหรอคะ
อ่ะ
นะคะ
อ่าไหนขอดูซิ
ค่ะ
หนูมีคำถามอยากถามว่าถ้าวันหนึ่งพี่กัฟมีแฟนแล้วแฟนพี่กัฟงอนพี่กัฟจะใช้ประโยคไหนในการง้อแฟนคะ
อ
โอ้
อ่าสมมติแกล้งงอนให้ฮึ
ืม
โอ้โหพี่บูมเอาเข้าตัวมึงตลอดเลยบูม
ถ้าแฟนงอน
ถ้าแฟนงอนใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
ก่อนอื่นเราต้องดูว่าเรื่องนั้นน่ะคือเรื่องอะไร
อ่
เออ
อ่ะสมมติไม่มีเวลาให้เลยอ่ะเขาอยากกินข้าวอ่ะ
า
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปกินนะ
อืมแค่มองตาฉันก็ไปแล้วฉันโอเคฉันรอตรงนี้แหละฉันรอในรถ
เอ๊ะ
ก็ประมาณนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องที่แบบเราเราผิดหรือว่าเราไม่สามารถทำนี้ให้เขาได้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องเอ่อคุยกับเขาแล้วปรับความเข้าใจกัน
อ่าแล้วเป็นถ้าเกิดเป็นแฟนรุ่นนี้อะ
รุ่นนี้ไม่มีงอนนะลูก
เรียกอย่างนี้สิจ๊ะแม่จ๋า
เบื่อจังเลยงานเยอะดูสิแฟนคลับก็เยอะโอ้ยไม่ค่อยสนใจเราเลยอะ
โอ้โห
โอ้เราขอโทษนะมันเป็นงานอ่ะเราต้องทำ
เธอเธอไม่ต้องขอโทษหรอกเราไม่ว่าอะไรเธอเลย เราไม่ว่า
ฉันชอบมากเลยอ่ะใช่ว่าเรา
เราไม่ว่า
อ่ะมีคำถามอีกไหมคะแม่
มีมีอีกหนึ่งคำถามค่ะ
อยากถามน้องกัฟว่าใครและเรื่องอะไรที่ทำให้น้องกัฟเสียใจ มีน้ำตาและจำมาจนถึงทุกวันนี้คะ
โอ
โอ้โห
้
แม่ตีไหม
เสียน้ำตาเหรอครับเป็นตอน
อืม
อ่า
เด็กๆครับผมก็คือเราร้องไห้ตามแบบงองแงตามภาษาเด็กทั่วไปเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
อ๋อฮะ
แล้วแบบอยากได้ของเราก็งองแงร้องร้องร้องแม่ก็เลยบอกไปร้องข้างนอกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเดินเข้ามา
อืมอืม
อ๋
อ๋อแม่เออ
ผม ผมก็เลยเดินออกไปข้างนอกแล้วร้องไห้
อ
แม่ก็เออทำทำงานอะไรของแม่ไปเสร็จปุ๊บเราก็เดินกลับมาแล้วก็กลับมากอดแม่
อ๋อ
อ๋อ
เออ
เออ
เออเออแม่ดีเนาะ
แล้วได้ของมา
แล้วแล้วได้ของไหม
ไม่ได้ครับคือเหมือนกับมันเป็นการฝึกฝึกตัวเราด้วยว่าอย่าแบบเอาแต่ใจมากเกินไป
นี่อ่ะ
อ๋อ ไปร้องไห้ข้างนอกก่อน
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ร้องเลย ฉันบอกถ้าเกิดหลังอยากได้ไม่ต้องร้องไห้หรอกลูกบอกพี่
ต่อไปนี้ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะถ้าอยากได้อะไรนะคะน้ำกัฟ
ครับ
ก็คือบอกพี่ก้องค่ะ
จริงๆอ่ะมีมากกว่าฉันอีก
ได้ครับ
เออใช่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 
มีมาก อ่ะ
อ่ะมีอีกไหมคะแม่ปุ้ย
มีอีกค่ะมีอีกคำถามหนึ่งค่ะ
ถ้าน้องกัฟไม่ได้ทำอาชีพนักแสดง เราจะเห็นน้องกัฟในสายอาชีพไหนคะ
อาจจะอยู่ทีมเบื้องหลังมั้งครับ
จริงเหรอ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าสายที่ผมเรียนมาก็ค่อนข้างจะมาทางนี้เหมือนกันก็จะ
ค่ะ
อ๋อ
ทำเกี่ยวกับพวกตัดต่อพวกกราฟิก motion graphic อะไรต่างๆพวกนี้
โอ้โ
ชอบเหรอ
ครับ
หตายแล้วพี่
ก็สนุกดีนะครับพอได้เรียน
โอ้โหอย่างนี้พี่ก้องนี่เข้าห้องตัดต่อทุกวันเลย
เออ
<laughs>
ตั้งใจเช็คงานเลยอ่ะ
ไหน ขอดูกราฟิกสิ
เออ
เออ
จะเป็นแบบว่ามุมป้านหรือว่ามุมทะแยงยังไงไม่รู้ไม่เข้าใจ
กราฟิกใช่ไหมครับ
กราฟิกกราฟิก
กราฟิก
เออ
มีไหมคะอ่ะมีอีกคำถาม
มีคำถามสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
กราฟ มีคำถามจะมาถาม เราต้องบอกรักกันตอนไหนหรอถึงจะไม่สายเกินไป
โอ้โหเป็นแฟนคลับกิตติมศักดิ์จริงๆ
โอ้ ยิงยิงคำถามแบบต้องบอกตอนไหนอะกาบอกพี่หน่อยสิ
ก็สักตีสี่ตีห้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็น่าจะกำลังดีกำลังแบบ
โอ้ กำลังง่วงเลย
ไม่เช้ามากไปไม่สาย
เออเออ
อืมไม่สาย
ด้วย
โอ้
เกินไป
พอบอกเสร็จปุ๊บก็ไปใส่บาตรด้วยกันนะลูกเนาะ
ใช่ครับผม
ตีห้าเสร็จปั๊บไปใส่บาตรต่อทำบุญร่วมกันไปลูกเนาะ
ใช่ครับ
ดีกว่าเออดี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 อ่ะ
เออเอาแล้วถ้าสมมติว่าแบบเขากำลังจะไปแล้วนะเงี้ยแบบ
อืม
เธอเธอรีบบอกฉันฉันเร็วเดี๋ยวฉันจะไปแล้วนะฉันจะไปแล้วนะ
โอ้ตัวเองเขารักตัวเองนะเขารักตัวเองนะ
เดี๋ยวน้องมันไม่คิดอะไรหรอกแต่บูมมันคิดเต็มที่เลย
นี่แต่ว่าน้องกลัฟเนี่ยมาอยู่ช่องสามเนี่ยมีคู่จิ้นเลยพี่ก้องเขาก็มีคู่จิ้นกับพี่ท็อปไปแล้ว
เออ อ๋อเหรอ
บ้าไม่มีตอนนี้กันแล้ว
เขามีคู่จิ้นไปแล้วก็ปล่อยเขาไป
แต่นี่แต่นี่ฉันจะเป็นแฮชแท็กก้องกับกับก้อง
เอ้ยอันนี้ก็กลับแล้วกลับไปเลย
อ่า
สาย
แต่ว่าแฮชแท็กนี้เนี่ยกลัฟกับใครยังไม่รู้เพราะว่าต้องมาเล่นกันมาดวลกันกับเกมที่รักที่รักเนี่ยจะเป็นเกมแบบสมมติว่าหันหน้าพูดใส่กันจะมีสองพยางค์ก็คือที่หรือว่ารักให้พูดพร้อมกันนะหนึ่งสองสามเราพูดจะพูดที่หรือรักก็ได้ถ้าพูดกันคนละคำแล้วมันกลายเป็นที่รักนั่นหมายความว่าคือคู่จิ้นกันค่ะ
แต่ถ้าเกิดพูดที่เหมือนกัน
อืม
ที่ที่
รักเหมือนกันไม่ได้
ไปเลยก็
กลับแล้วกลับแล้ว
แล้วกลับแล้ว
กลับแล้วเลย
อ่ะ
โอเค
คนแรกดูหน่อย
เออเอาบูมเลย
ไม่ต้องกระซิบเลยอ่ะเปลี่ยนพี่ปุ้ยคนแรกพี่ปุ้ยคนแรกเลย
มีวางแผนด้วย อ่าได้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 
อ่ะอ่ะกับปุ้ยจะเกิดขึ้นไหมเอ
เอ
เออ
อโอเคหนูจะตั้มหนึ่งสองสามไหมนะคะพี่ปุ้ยไม่ต้องเขินหนูรู้ว่าข้างใต้
อ
ใต้แมสพี่เขินมาก
เขิน
โอเคนะหนึ่งสองสาม
รัก
อ่ะกลับแล้ว
นี่เอาเธอก่อนสิ
ไม่เอากลับแล้วก่อนกลับแล้ว
มาเร็ว
มึงมึงไล่ตามอายุเหรอ
เอากลับแล้ว หนูนับนะหนูนับนะ
อุ้ย เขิน นี่ดูขา
พี่ก้องเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
เขินจริง
เกินจริงเหรอ
อย่าอย่าอย่ามาจับตัวสิ
เอ้า
บูมติดเชื้อโรคมาปะ
จับ
ดูดิต้องคัดเลย
นี่แหละ เสียเวลาตรงฉีดแอลกอฮอล์นี่แหละเร็วๆเลย
เอามา
โอเคมองตานะมองตานะ ทำไมหูแดง
ก็นี่มันรัดตั้งสองชั้นเนี่ยมันอยู่ได้ไงบูม
อ๋อนึกว่าเขิน
มึงก็ถามทีสิโยย
นึกว่าเขินโอเคหนึ่งสองสาม
ที่
ไม่ต้องแฮชแท็กกลับแล้ว
ไม่ต้องกลับแล้วไม่ต้องกลับแล้ว
อ่ะเธอลองดูสิ
เอาลองลอง
โอเค
ห้ามเตรียมนะเตรียมนะ
เออ
ขอให้บูมนอนอยู่บ้านอีกเจ็ดวันเลยมึงไม่ต้องมีอะไรเลย ไม่ต้องมีงานติดต่อ
ขอโทษนะคะห้าสี่สามสอง
เตรียมไอ้บูมอ่ะ
มานับมานับมานับพี่ก้อง
หนึ่งสองสาม
รัก
ที่
เอ
เป็นไง
อเออสุดยอดสุด
ได้ครับ
สองมีสองคู่
ยอด เออมีสองคู่
มีสองคู่ไม่ยอมคู่จริงก็มีคู่เดียว
ได้แล้วรู้แล้วใครเป็นคู่จิ้นกับน้องเขามีเธอกับฉัน
โอเค เออ
คุณผู้ชมอยากได้ใครเป็นคู่จิ้นกับน้องครับแฮชแท็กมาบอกกันนะคะโอเค
นี่เกมของเราวันนี้สนุกสนานนะแล้วก็เดี๋ยวน้องกั๊บเนี่ยก็คือต้องไปเตรียมตัวทำงาน
ต้องไปเตรียมตัวแล้ว อืม
ครับ
พี่เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
ให้น้องฝากผลงานกับแฟนคลับด้วยค่ะอ่า
ได้ครับก็ฝากติดตามผลงานต่างๆด้วยนะครับที่กำลังจะตามมาน่าจะช่วงปีหน้าไม่ก็ปลายปีนี่แหละครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมยังไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
เออ
แต่งานเพียบแน่นอน
ก็มีให้ติดตามเรื่อยๆครับ
ก็คือช่องสามนี่แหละเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อย่างแน่นอนก็คือมีละคร
โอเคขอบคุณกันน้องกราฟ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะพี่
แต่เรายังไม่กลับ
ครับ
จะให้กำลังใจอยู่ข้างๆ
นะคะ
ได้ครับ
เรายังติดตามชงกราฟอยู่นะคะ
ค่ะ
เผือกร้อนตอนบ่าย